นั่นเองค่ะ
นั่นไง เลิศอะครบเครื่องอลังการอย่างนี้ก็ต้องมีแล้ว ใช่ไหมเฟมี่
ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่างที่ว่านะคะพี่เนต้า เคียวโค้ดเขาเป็นแบรนด์จากเกาหลีใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าที่เขามาเปิดที่ไทยเนี่ยพี่เนต้ารู้ไหมว่าเขามาเปิดสาขาแรกที่ไหน
รู้สิคะ เปิดสาขาแรกที่เซ็นทรัลพระรามเก้าค่ะทุกคนชั้นห้าค่ะ
โอ้พี่เนต้ารู้ถึงฉันเลยเหรอคะ
รู้ขนาดนั้นเลยค่ะเฟมี่
อ่าโอ้แอบใบ้หรือเปล่าคะอะไรเนี่ย
ไม่ได้ใบ้อะไรเลยจริงๆค่ะเฟมี่
ใช่ค่ะ
สำหรับคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ สามารถเข้ามาร่วมเล่นกิจกรรมกับเราก่อนได้นะคะ
เข้ามาสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่มีใบเสร็จซื้อสินค้า คิว อาร์ Code จาก Hack Beauty Lab เนาะสามารถเอาใบเสร็จมายื่นที่หน้าโต๊ะลงทะเบียนได้เลยใช่ไห่มคะ
ใช ด้านขวามือของดิฉันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะได้ไปร่วมถ่ายรูปกับพี่มีนพีรวิทย์
ถูกเฟมี่ แค่สแกน add ไลน์ Official โอ้โหได้รางวัลอะ
ใช่ค่ะ
photocard อะ
photocard ของพี่มีนพีรวิทย์เนาะอ่าแล้วก็ยังมี
ใช่ อยู่ใน gift set
ของน่ารักน่ารัก
จากเคียวโค้ดอีกอ่ะอยากได้มาก
ใช่ อยากได้มากๆเลย อยากรู้จังเลยว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้อ่าทุกคนมาลงทะเบียนตรงนี้แล้วเอามาอวดเราดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะ
ได้เลยค่ะ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเข้ามาดูก่อนได้นะคะ
มาร่วมสนุกกับพวกเราก่อนได้นะคะ
ตอนนี้เราจะได้พบกับพี่มีนตัวเป็นๆเลยเฟมี่
ใช่พี่มีนพีรวิทย์จากละครเรื่องหนึ่งในร้อย
เจ นี่ติดงอมแงม
ใช่ที่ตอนนี้แบบกำลังดังอยู่เลยอะเฟมมี่ดูทุกวันเลยค่ะพี่เนท
เลิศนะคะ ตอนแรกเราเห็นเขาแค่ในจอแก้วอะทุกคน วันนี้เราได้เห็นตัวเป็นๆแล้ว
ใช่เห็นตัวเป็นๆเลย
โอ้
ใช่
แค่รูปอะออร่า
โอ้โห
โอ้โห ออร่ากระแทกตาเฟมี่
แสบตาเลยค่ะ ใช่ค่ะแต่
แล้ว ผิวเขาดีดีเนาะเขาใช้อะไรนะ
เขาใช้ คิว อาร์ Code ค่ะพี่เนต้า
เคียวโค้ดเนาะ เพราะมีนใช้เคียวโค้ดแน่
คิว อาร์ Code แต่วันนี้ถ้าใครอยากที่จะใช้ตามพี่มีนเนาะสามารถเข้ามาร่วมสนุกกับเราได้ก็จะได้ของรางวัลไปเหมือ่นกันเนาะ
ใช ได้ของรางวัลจุใจจากแบรนด์ผลิตภัณฑ์จากเกาหลีชั้นยอดกลับบ้านทุกคน
ใช่ค่ะ แล้วก็แล้วก็ standee ตรงนี้เนี่ยที่เห็นใหญ่ๆอยู่ตรงนี้เนี่ยสามารถเข้ามาถ่ายรูปกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ เรามีของรางวัลแจกนะคะ แค่ติด แฮชแท็ก เคียวโค้ด แล้วก็ แฮชแท็ก Hack Beauty Lab ค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ แล้วก็ลงในช่องทางโซเชียลมีเดียเนาะแล้วก็เปิดเป็นสาธารณะนั่นเองค่ะ ก็จะได้ของรางวัลไปเลย
กติกาง่ายนิดเดียวเนาะเฟมี่
แต่ว่า
เราก็ได้ของรางวัลกลับบ้านครบหมดเลยอะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ารับแค่หนึ่งร้อยคนแรกเท่านั้นนะ
หนึ่งร้อยคนแรกเหรอคะ โอ้โห
ใช่ค่ะ
ต้องรีบแล้วล่ะค่ะ อย่างนั้นน่ะ
ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วเนาะ
กิจกรรมเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราแอบกระซิบว่ามีกิจกรรมหลังจากนี้อีกเนาะเฟมี่
ใช่ค่ะ หลังจากนี้มีกิจกรรมให้เล่นสนุกอีกโห
เล่นสนุกเป็นเกมถามตอบ
ชื่อเกมชื่อว่าอะไรนะคะพี่เนต้า
คิว Code Quiz Challenge ค่ะทุกคน
อ่าเห็นบอกว่า quiz ใช่ไหม
ใช
จะเป็นการถามตอบเป็นคำถามเนาะ
่ มีอยู่เจ็ดคำถามด้วยกันค่ะ แต่เราก็แอบกระซิบไปแล้ว ระหว่างที่เรากำลังเมาท์มอยกันเฟมี่
บอกเลยว่าใครที่ฟังเราตั้งแต่แรกเนี่ย โอ้โห ตอบได้ทุกข้อแน่นอน
เอาไปเลยค่ะเจ็ดรางวัล
อุ๊ย รอบนี้ได้เจ็ดรางวัลเลยนะคะ
เจ็ดรางวัลเลยค่ะ เพราะว่าตอบได้ทุกข้อในคนคนเดียว
ใช่ค่ะ อืม เลยเหรอคะ
รางวัลนะคะมีเจ็ดรางวัลด้วยกันค่ะ เราจะได้ คิว Code Family ไอ ดี Card หนึ่งใบ แล้วก็บัตรเช็คสภาพผิวเนาะเฟมี่หนึ่งใบ
อ๋อ เช็คสภาพผิวใช่ไหมโห
ใช
เราก็จะได้รู้แล้วว่า
่
ผิวหน้าเราเนี่ยเป็นผิวแบบไหน แล้วก็จะใช้ครีมกับอะไรดีใช่ไหมคะ
เหมาะ ใช่เหมาะกับผลิตภัณฑ์ตัวไหนเฟมี่ นี
อืม
่
ดีจังเลยพี่เนต้าคือเฟรมไม่อยากเล่นมากเลยต้องทำยังไงบ้างคะ
พี่ก็อยากเล่นค่ะ เราจะถามตอบ แล้วใครตอบในกลุ่มไลน์ได้เร็วและถูกต้องที่สุดรับไปเลยค่ะ รางวัลเซตนี้
อ่าต้องตอบในกลุ่มไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเฟมี่
แสดงว่าตอนนี้ต้องมาสแกนเข้า คิว อาร์ Code กันแล้ว
ถูกค่ะ มาร่วมสนุกเพิ่มเป็นเพื่อนใน ไลน์ Official ของเราได้เลยนะคะตอนนี้
เรารับแค่ หนึ่งร้อย คนแรกเท่านั้นเนาะสำหรับ หนึ่งร้อย คนแรกเนี่ยจะได้ของรางวัลเยอะแยะมากมายเลย ของรางวัลเนี่ยคุ้มเนาะพี่เนต้านะ
คุ้มมากค่ะเฟมี่ พี่ๆทางด้านซ้ายมือมีใบเสร็จจาก Hack Beauty Lab ไหมคะ
ใครมีใบเสร็จที่ซื้อสินค้า คิว อาร์ Code จาก Hack Beauty Lab สามารถเอามายื่นที่โต๊ะลงทะเบียนได้นะคะ จะได้ถ่ายรูปคู่กับพี่มินพีรวิทย์กันเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะ มาแล้วตัวเป็นๆ อยู่ตรงนี้แล้ว
ใช่แล้วค่ะ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้นะคะ เข้ามาร่วมได้สนุกกับพวกเราได้นะคะ ข้างในมีที่นั่งเนาะ อีกทั้งวันนี้ยังมีโชว์ร้องเพลง โชว์เต้นอีกต่างหากอ่า
นี่จาก New Gen ค่าย Ultimate Group เนาะ
ใช่ค่ะ และยังมีโชว์จากพี่มีนพีรวิทย์ใช่ไหมคะ
นี่ รอดูเลย
ใช่ค่ะ ต้องรอดูแล้วแบบนี้ ไม่นานไม่นานค่ะทุกคนเข้ามาร่วมเล่นสนุกกับเราก่อน
ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนสามารถมาลงทะเบียนตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ ทางด้านขวามือของดิฉันค่ะ
สำหรับ หนึ่งร้อย คนแรกที่มาลงทะเบียนนะคะ จะได้รับไปเลย photocard นะคะของพี่มีนพีรวิทย์นั่นเองค่ะ
ของพี่มีน
สนใจสามารถเข้ามาสแกนคิว
ลองสแกนก่อนได้นะคะ
อาร์ Code ได้นะคะ
ของรางวัลจุใจมากค่ะคุณพี่
โอ้โห gift set ของ Q Code น่าใช้จริงๆค่ะพี่เนต้า
ฉันอยากได้มากเลยค่ะเฟมี่
ขออนุญาตวิ่งเอาโทรศัพท์มาสแกนตอนนี้ได้ไหมคะเนี่ย
เพราะเดี๋ยวมันจะเต็มไวเนาะแค่หนึ่งร้อยคนเท่านั้นน่ะ
ใช่แล้วโอ้โหเฟมี่ไม่ทันแน่ๆเลย
ไม่รีบอดนะคะทุกคน
ใช่ บอกเลยว่าเป็นครีมที่แบบมาจากเกาหลี
เราไม่ต้องไปถึงแดนเกาหลี
อ๋อ ใช
ผิวเราก็ดีได้ที่เมืองไทยใช่ไหมเฟมี่
่ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องเลย
ของรางวัลจุใจจริงๆนะคะ
คือ คิว อาร์ Code เนี่ยเขามี สี่ สูตรเนาะเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยพี่เนต้า
สี่สูตร
มีทั้งผิวมัน
ผิวมันแถบสีฟ้านี่
อ่าผิวแห้งปกติ
แถวแถบสีชมพู
อ่า รวมถึงผิวแห้งมาก
มากมากมากใช่ไหม
ขาดน้ำมากมากมาก
แถบสีน้ำตาลค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีตัวแอมพูเนาะที่เป็นตัวสำหรับช่วยให้ผิวเนี่ยฉ่ำ glow glass skin นั่นเองค่ะ
พกพาง่ายแล้วก็แบบคุณสมบัติแบบอลังการอ่ะเฟมี่
ใช่แล้วค่ะ ใครไม่เล่น
ไม่มีไม่ได้แล้ว
วันนี้พลาดแน่นอน
พลาด
ถ้าไม่อยากพลาดก็มาสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะตรงนี้
สำหรับใครที่มาร่วมงานนะคะแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนสามารถมาลงทะเบียนได้ที่จุดลงทะเบียนตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ ได้ข่าวว่าเขามีงานใหญ่ใช่ไหมเคียวโค้ดอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ ที่กำลังจะจัดขึ้นในแบบใกล้ๆนี่เองพี่เนต้า
เดือนกุมภาพันธ์ปะ
ใช่ เป็นงานของแบรนด์ Q Code เนาะเออเป็นงานที่ชื่อว่า
โอ้
Q Code The Next Chapter Special Event สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ
โอ้โหอีกไม่กี่เดือนแล้วนี่
โอ้ไม่กี่เดือนเอง
เรามีแจกรางวัลด้วยเนาะ
ใช่
ลุ้นรับ
บอกเลย
ลุ้นรับที่นั่งสิบรางวัลอ่ะเฟมี่ที่นั่ง วี ไอ พี ทุกคน
เป็นที่นั่ง วี ไอ พี
เพียงแค่ถ่ายรูป standee กับพี่มีนพีรวิทย์ตรงนี้เลยนะคะ
ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ลงทางช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะเนาะให้พวกเราได้เข้าไปดูกันหน่อย
ใช่พร้อมกับติดแฮชแท็ก เคียวโค้ดและ Hack Beauty Lab ค่ะทุกคน
ใช่ค่ะก็
แค่นั้นก็รับรางวัลไปเลยอ่ะ
ใช่เป็นผู้แบบร่วมลุ้นเล่นรางวัลกันเลย เป็นที่นั่ง
โห
วี ไอ พี สำหรับ สิบ คนเท่านั้น
จะเห็นอย่างชัดเจนเลยใช่ไหมเฟมี่
ใช่ค่ะ บอกเลยว่าพี่มีนของเรารออยู่นะคะ
นี่มีใครดูหนึ่งในร้อยกันไหมคะ
หนึ่งในร้อยที่แบบตอนนี้กำลังดังเลยทุกคน
ดิฉันค่ะ
ดิฉันก็ดูค่ะ คือดิฉันก็เจอพี่มีนในละครด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะได้มาเจอพี่มีนพีรวิทย์ตัว
ตัวจริง
โอ้ตัวจริงเลยตรงนี้เลย
นี่เชิญลงทะเบียนก่อนได้เลยนะคะแน
เข้ามาลงทะเบียนได้นะคะ
่ แวะสบตาแล้วสบตาแล้วลงทะเบียนก่อนเลยค่ะมีของรางวัลน่ารักน่ารักเลยค่ะพี่
บอกเลย ร่วมสนุก ใช่ค่ะ
แน่
รับไปเลยนะคะ photocard จากพี่มีนพีรวิทย์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเฟมี่ค่ะ นี่พี่สาวสองคนตรงนั้น มาสแกนกันก่อน โอ้โห รางวัลแบบจุใจมาก
ใช่บอกเลยว่าวันนี้มีกิจกรรมสนุกสนุกด้วย
แค่สแกนเน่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 ยกมือถือแล้วต้องสแกนแล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ได้ไปเลยเนาะรางวัลเนาะหรือว่าจะถ่ายรูปกับ standee พี่มีนพิรวิทย์ก็ได้นะคะ
รางวัลจุใจมากจริงๆค่ะ
รางวัลจุใจมากจริงๆว้าว
ไม่เล่นถือว่าพลาดนะ นี่สแกนแล้วเฟมี
ว้าว่ว้าวตรงนี้คนเริ่มเยอะแล้วค่ะพี่เนต้า
เลิศมากค่ะอ่าอีกหนึ่งท่านนะคะ
บอกเลยว่าหนึ่งร้อย คนโหจะทันไหมคะเนี่ย